นี่คือ เป็นห้องอเนกประสงค์ด้านด้านหลัง ตรงห้องห้าหนึ่งห้า พักอยู่กับคุณกันทพักตอนนี้ขณะนี้กำลังเข้าห้องน้ำแล้วก็เดี๋ยว ก็จะเตรียมตัว ออกไป รับทานอาหารช่วง หกโมงที่จริงเขานัดไว้หกโมงครึ่งตอนนี้ก็ใกล้เจ็ดโมงแล้ว ก็ค่อยๆทยอยกัน ออกไปแล้วฮะ นี่คือ มูลี่ ส่วนของด้านหลัง อากาศดีมาก ไปดูภายในห้องหน่อยสิเป็นไง
ร่วมส่งเสริมความฉลาดโดย สวทช กระทรวงวิทย์คิดค้นเพื่อคนไทย
แสงแดด
อยากเก็บธรรมชาติแบบนี้ไปฝากเป็นของขวัญปีใหม่จัง
คงดีมากนะคะ ถ้าได้รวมกับสิ่งดีๆที่เราเตรียมไว้
เก็บน้ำแร่ธรรมชาติจากฝรั่งเศส
เป็นหมอนที่นอนสบายที่สุด
ผสานความล้ำค่าของรังนกแท้เนื้อทองเส้นใหญ่
เตียง สบายหมอนหมอนกับเตียงยกให้เลย
จึงได้มาเป็น
วัสดุ
ของขวัญที่มีเพียงไม่กี่คนได้เป็นเจ้าของ
ประทับใจ
ให้คนพิเศษที่สุดของคุณได้รู้สึกพิเศษยิ่งกว่าทุกปีนะคะ
แบรนด์รังนกแท้เนื้อทองในน้ำแร่ธรรมชาติจากฝรั่งเศส
สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันภัยแคร์คุณทุกย่างก้าว
ตู้เย็นก็อยู่นี่
สมูทอีครีมดูแลริ้วรอยลดแผลเป็นเพื่อผิวขาวเนียนสวยอย่างเป็นธรรมชาติ ใหม่หลอดหอมเบอร์ ห้า ทางเลือกใหม่ในการประหยัดพลังงานจากกฟผ ซาร่ายาบรรเทาอาการปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม
ก่อนจะไปสู่งานเขาดาวตอมแมลงวันวันนี้แขกของเราก็มาจากผู้ที่จะจัดงานเขาดาวที่ส่วนกลางในกรุงเทพนะครับสี่แยกราชประสงค์ก็มีข่าวอันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของของปีใหม่เหมือนกันนะฮะก็ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าการฉลองเทศกาลจะคริสต์มาสก็ดีจะปีใหม่ก็ดีนะบางครั้งบางครั้งก็ต้อง ใจเย็น
สดชื่น
ค่อยๆกันนะครับซึ่งคนที่อยู่ในงานอาจจะรื่นเริง อาจจะร้องรำทำเพลงดังหน่อยหรือว่ายาวนานกันนะฮะโดยที่ไม่ได้ เลย ก็พิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับอารมณ์ไม่ได้นะครับก็เกิด มีเรื่องที่ชุมชนทรัพย์สินเก่าภายในซอยรามคำแหง สามสิบเก้า ล่าสุดนะฮะที่คนในชุมชนตรงนั้นเนี่ยเขาก็จัดงานคริสต์มาสนะครับ แล้วก็อาจจะจัดงานยาวนานตั้งแต่บ่ายแก่ๆจนถึงสี่ทุ่มกว่านะครับและตอนประมาณสี่ทุ่มกว่าจะห้าทุ่มการจัดงานก็จะเลิกแล้วนะครับในช่วงนั้นก็มี